นี่ครับ ประสบการณ์หน้างานนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งป้ายนะครับไว้พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับ จองแล้ว อ้อยโมบาย อันนี้ เช กูแตงจอง ห้ามย้ายนะคะ โอ้โห จองไว้บักคักเลย
แม่จะอยู่นี่เลยนั่งแม่นบ่แม่
แม่ อันนี้อันนี้แม่แม่เขียนมาจากไหนนี่
อันใดก็
นี่
นี่นี่ก็จะอ่านเนี่ยน่ะ หลานสาวบิวตี้
โอ้ บิวตี้โหดมาก โหดแนวไหนเนาะแม่
โหดมากถ้าเข้ามาจองที่เขาน่ะ
โอ้
คันผู้ใดมาญาดสาดหม้องนี้นี่โหดคัก
มาศาสตร์โหด บอกบอกให้ไว้
แต่ละผู้แต่ละคนโอ้ยสุดยอดเลย ไล่มาเบิ่งในทางผีนะครับพ่อพี่น้องครับ อืม อันนี้อีหยังเลยนี่ ร้านเห็ดครับ อู้หุ่นบอกเบอร์โทรพร้อมจองแปดที่นั่ง <laughs> ป้าด
นั่ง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 
เออเดี๋ยว อ่า เฮ้ย ให้กูนั่งให้กูนั่งเลยย่างนี้ผมว่า
กินข้าว
เอาพ่อสวัสดีครับ
อะไรวะ
พ่อเลี้ยงเองไป
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
อ่ะ
พ่อเลี้ยงเขา
พ่อเลี้ยงเขา
ปั๊บปั๊บ
โอ้ยบอกครับ พระเจ้าเห็น
เพื่อนครับพ่อ
นี่ครับพี่น้อง
พ่อการใช้สีเลี้ยงเขาครับผม
เพราะการใช้สีเลี้ยงเขาครับ
นี่ใช่ศิลปินผมนะครับ
แต่ว่าก้อนหินอะไรเนี่ยสีรถไถออกจะเก็บออกเบิดได้นี่พ่อจะเก็บก้อนหินออกเบิดแซ่มันนั่งรถคันไหนวะ
เหยียบไปโลดเหยียบไปโลดพระเจ้าจักอยู่ไหนล่ะของมันน่ะ
อยู่รถรถคันนี้รถคันนี้
เขารอรถ
รถ
เขาได้รอรถ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าเดี๋ยวตามไป
สวัสดีครับเป่าตุ้ยครับผม เป่าตุ้ยแสนซับแล้วใช่ไหม
แสนนานแล้วครับ
โอ้
มากันมาจากไหนสูงสูงพวกสูงสูงมาเนี่ยฝนที่มาตก
เว้ยไก่ข่อยลำเทือมากนะเว้ย ไม่มีอยู่ในลังเบิดเลย นี่ละนี่รถลังนี่ นั่นเห็นบ่ตั้งสีเขียวนั่นพีการชัยนั่นมีแท้เพราะว่านั่น
มาที่นี่นี่ แม่ก็เลยไปได้ลูกบุญธรรม ลูกบุญธรรมผู้หนึ่ง
ครับผม ครับ
อันผู้หนึ่งนั่นบัดที่นี่ ยี่สิบกว่าปีแล้วแม่ หายสาบสูญไป
อืม
ลูกชายลูกชายบุญธรรมแม่น่ะแต่กี้ที่ต่อกันได้มันหาไปบัดที่นี่
ครับ
แม่มาเบิ่งหมอลำนี่ล่ะมาเบิ่งหมอลำ
ครับผม
มาพ้ออุ๋งอิ๋งแม่ก็เลยว่าสาธุอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
ครับผม
ขันวาสนาแม่แม่นี่คือฮอดหลายจนพ่อเจ้าน่ะเป็นโรคหัวใจหรือผ่าหัวใจแม่นี่เป็นโรคซึมเศร้าปวดจักเคยปียังเศร้าขอให้พบ
ครับ
ลูกชาย
ครับ
แม่นบ่พบลูกชายก็ขอให้พ่อ
อืม
ผู้ชายคือกันกับลูกข่อยนี่เด้อ
ครับผม
อืม
แม่ก็เลยมาพบอยู่ในหมอลำ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะผู้หนึ่ง
ซึ่งเป็นไอ้ขวัญเองแม่นบ่
อืม
นี่ล่ะ
ซึ่งเป็น
นี่ล่ะผู้นี่ล่ะคือ ทุก
ซึ่งเป็นขวัญชยางกูรบ่
ขวัญชยางกูร
อืม ท่าที่นะถ้าแม่สิเบิ่งทุกมือเลยเบิ่งในอันนั้นท่าที่อันใดอันใดอัน
อืม ป๊าดโธ่
แม่เอามาเซอร์ไพรส์
ความเว้าความจา
อ๋อ
ความนั่งความหยังหรืออิหยังอิหยังท่าท่ายางอิหยังนี่แม่สิเบิ่งทุกมือคือลูกชายแม่ แม่ว่าสาธุได้มาเล่นบ้านกูเด้อกูสิได้เบิ่งลูกชาย
อืม
แม่นลูกชายอีหลีลูกชายกูหายสาบสูญไปก็ขอให้ผู้นี้ สิขอเป็นลูกบุญธรรมหมดแม่ว่า
ป๊าดโธ่
อืมเพิ่นเพิ่นสิเอาของมาเซอร์ไพรส์ไอ้ขวัญ
ไป
เอาเซอร์ไพรส์แต่ไอ้ขวัญบ่แม่ผมบ่เซอร์ไพรส์ติ
แม่ แม่ แม่ในอันคือไอ้ฝ่ายอยู่ไอ้ฝ่ายมันมาเฒ่าของน้ำมันฝ่ายฝ่ายแม่มุน
อ๋อ
ครับครับครับผม
แม่ว่า แม่ แม่สิรับลูกชายอยู่ผู้หนึ่ง มีอยู่ดอกในในกลุ่มสีกุมาร
อืม
แรงแม่ เพิ่นเพิ่นก็ถามย่องซื้อแหละแม่ว่าสิบ่บอกแม่ว่าเดี๋ยวสิสะพายดอกแรงแม่บางสิแม่บ่บ่ยอม
อืม
เอาแม่ต้องเซอร์ไพรส์ผมแม่ต้องเซอร์ไพรส์ผมนำเด้นี่
บอก <laughs>
แม่นแม่นเออ
ฮะ
แม่ว่ามื้อแรงแม่
เอามาทันหูเอามาทันหูซั่นน่ะ
แต่ว่าซุ่มน้องน้องมันว่านี่มื้อแรงเฮาลุยหลังหลังเวทีเลยว่าซั่น
ครับผมบ่ได้มันบ่เกินกันเด้แม่ มันบ่เกิน
<laughs>
เดี๋ยว
กันนะผม
มื้อแรง
ผมลงเวทีเลยเด้
แต่ว่าแม่แม่แม่
<laughs>
ผม
บอก
บ่หยอกบ่หยอกบ่หยอก
แม่บอกอันอีอีน้องฝ่ายนั่นว่าอยู่ในอยู่ในกลุ่ม สี่กุมารนั่นล่ะ
ครับ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้ใดมันก็เหาะดูว่าแม่บอกชื่อนี่แม่ก็บ่ได้บอกถ้าเบิ่งรถสิสบายมื้อแรงแม่ว่า
โอเคครับแม่พอจะขึ้นพอจะ
อือฮึ
แต่ว่า
ขึ้นกุมารมื้อแลง
เจ้าอย่าพาไปบอกเพิ่นเด้อ
ครับครับบ่บอกครับแม่ครับ
เดี๋ยวเด้อไปบอกเพิ่นเด้อ
บ่บอกครับแม่ ครับผม
กะสิสะใภ้เพิ่น
เซอร์ไพรส์ครับแม่
กับครูเพิ่นนำนั่นล่ะอันที่เพิ่นอยู่นำกันไอ้
ครับ
ไอ้แม่เบิ่งตลอดอาจูน่ะผู้หนึง
อาจูโอ้ ขอบพระคุณครับแม่ครับ เอ้าดากคือเปียก
มาน้ำ
บ่ อิหยัง พี่ต้นสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพระสวัสดีครับผม โอ้ แม่นบ่นั่นน่ะ ได้หลายมุมมองนะครับ หนึ่งนะครับ แต่ว่าอากาศดีครับผม อากาศเย็นสบายดีแต่ว่าหัวยามมันคืนสีหนาวคักปานใดนะครับ มื้อนี้ก็พอกันใช้สิไปเลี้ยงข้าวนะครับ ปะติดปะต่อเรื่องราวบ่ทันได้อยู่ตอนนี้ นะครับ เบิ่งไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง อากด ฮะ
อ่า
กินแล้วแม่ อี อีหยังเดี๋ยวนี้ เว้ย
มีหอดเลยเนี่ย เออ
อ้าว ครบแล้วครบแล้ว